ครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้ผมก็ได้เอา Kunoichi ปลุกพลังมา war node หนึ่งซึ่งผมก็ได้อาศัยวิธีเดิมนั่นก็คือ เข้ากิลเพื่อมา war พอจบแล้วก็ออกกิลไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น node หนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสายลอบสังหารเพราะต้องสาธยาย combo ก็จะ go to safe zone ได้แต่ละตัวนี่นะพายุเงา เสยจักขึ้นกำขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วก็ชวับโอ้โหไม่ใช่กระต่าย ตัดเส้นเอ็นเรียบร้อย ยังเหลือ ranger อีกตัวหนึ่งนี่แต่พายุเงา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน โอ้โห เรียกได้ว่าเลือดเหลืออีกเป็นคืบ เอาละครับผมจังหวะนี้ ดูเหมือนว่ากำลังเสริมของเราจะได้มาถึงแล้วนะครับเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆแล้วนั้นมันไม่ได้มีกำลังเสริมแค่จากฝั่งทางผมเท่านั้นมันมีทั้งอัลฟาเบต้าแกมมาอะไรบ้างก็ไม่รู้เพื่อที่จะมาต่อสู้กับกิล Unlimited Blade Work อ้าวชิบหายล้ม โอ้มายุเมะนะครับเข้ามาอย่างห้าวหาญนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยหายไปแล้ว ผมเองก็เกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนเปิดจังหวะ ก็เลยติดล้มเมื่อกี้ นั่นแหละครับผมทางด้านขวาของเรานะครับมีนิวไทพากันกระโดดเย้ยวๆอยู่โอ้และจังหวะนี้ครับโนวารวบได้สวยมากนะครับด้วยลูกบอลสีชมพูของเขานะครับแล้วมีนินจาจอบอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็คือ God of North Star นะครับฆ่าไปหมด3ตัวเลย ทำเอาตัวผมนี่ถึงกับยืนอึ้งไปพักหนึ่งนะครับเนี่ย เพราะว่าอุตส่าห์เข้าไปเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้คิวเลยสักตัว โอ้ มีคุโนะนะครับจากทาง Unlimited Blade Works นะครับหายตัวไปแล้วพร้อมกับใบมีดชึบชับชึบชับนะครับทางผมพยายามที่จะ detect นะครับแต่ไม่เจอ โอ้ ตอนนี้นะครับวิสาดฝั่งผมนะครับดีเปอร์ได้วิ่งเข้าไปเอาคาถาพยายามจะฟาดหัวอย่างกับผู้ใหญ่บ้าน แต่ไม่สำเร็จนะครับตอนนี้คุโนะโผล่มาแล้วนะครับ ซึ่งก็คือไอนิสนะครับพร้อมกับมิสติกของทาง Unlimited Blade Works เอาละครับทางผมก็ลอยหลังอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ปั่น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 หมุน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  แล้วก็ไม่ได้คิวเช่นเคยนะครับแถมติดล้มด้วย ล้มจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าล้มเท่านั้นเอง จังหวะนี้นะครับทางผมได้มีการ refill ยานะครับ ที่สูญเสียไป โอ้ เราต้องเล่นตัวหลังครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้คิวไม่เป็นไรนะครับอ้าว1คิวนะครับ ขออีกสักคิวโอ้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เพื่อนฆ่าได้ก็เหมือนเราฆ่าได้เราฆ่าได้ก็เหมือนเราฆ่าได้ โหนะครับผม ทาง Unlimited Blade Works ได้ส่งวิสาทเข้ามาอย่างห้าวหาญนะครับ I am the bone of my sword แล้วก็หายไปแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็มาอีกแล้วนะครับมิโยกินะครับเนี่ย โอ้ทางผมถึงกับต้องตัดเส้นเอ็นหนีออกมาแล้วก็มากดอาหารครอนนะครับถามว่ามันหมดใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมกินเพื่อสุขภาพเฉยๆ เอายังไงดีครับจังหวะนี้ ผมพยายามที่จะ กดรับอาชีพ กดรับอาชีพเข้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้ แล้วก็หมุนหมุนเลยนะครับ เรียกได้ว่าคิดอะไรไม่ออกนี่หมุนหมุนไว้ก่อน อย่างน้อยก็มีดูดเลือดเอานะครับแล้วก็ได้ไปอีก1 kill นะครับโดยเก็บ FBI Open Up ไป โอ้นี่ในบ้านของ Unlimited นะครับเรียกได้ว่า โดนทั้งนิวไทนะครับแล้วก็โดนทั้ง ทางฝั่งผมนะครับกำลังรุมจู่โจม เรียกได้ว่าไม่มีจังหวะให้พักกันเลยทีเดียว เอาละครับผมจังหวะนี้มันต้องหายตัวเข้าไปโจรกรรมด้านใน โหด้านในฐานศัตรูมีคุณวายดิดยูริสนะครับอยู่ข้างในคนเดียวแล้วก็จากไปแล้วนะครับเนี่ย เอาละเข้าด้านข้างโอ้แต่โดนป้อมไฟยิง ไม่เป็นไรยังได้อยู่ อ้าวโดน detect เข้าแล้วแบบนี้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจู่โจม นั่นแหละครับผมเจอจักล้มไปแล้วแล้วก็ต่อด้วยชั่วพริบตาชวับ โอ้ไม่ตายนะครับเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อกี้จะใจเร็วไปนิดนึงนะครับเนี่ยน่าจะพายุเงาก่อนนะครับค่อยชวับ ไม่เป็นไรวีออกมาได้ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้มัน มายูเม่เข้ามาอีกแล้วเหรอเนี่ย มายูเม่ได้เข้ามาอย่างห้าวหาญแล้วก็จากไปแล้ว โอ้เรียกได้ว่าทาง Unlimited Blade Works นั้นได้เข้ามา I am the bone of my sword รัวๆเลยนะครับเนี่ย บอกได้เลยว่าสู้ยิบตา โอ้จังหวะนี้นะครับมีคนล้มมันก็ต้องมีคนซ้ำนะครับเนี่ยซึ่งก็คือกูกัส 2020 เรียบร้อยไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้มาเจอกุมารทองนะครับอีกหนึ่งตัว อ้าวแล้วเราก็ล้มไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับมีเพื่อนช่วยแชร์ damage กันเยอะอยู่ ตอนนี้สิ่งที่เราอยากทำก็คือ ulti ผู้ดำ 100% เรามันเต็มแล้วเราต้องหาทางไปปลดปล่อย ช้างเองก็เข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับวิ่งเข้าไปแล้วทัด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 เพราะฉะนั้นแล้วอึซะ อึซะ อึซะอึซะ อุ้ยได้1 kill นะครับเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยสัก kill เดียว เอาละครับผมจังหวะนี้ คิดอะไรไม่ออกก็ขอให้หมุนหมุนไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็มี super armor กับดูดเลือด โอ้เรียกได้ว่าในบ้านของศัตรูนั้นมีทั้งหิมะตกมีทั้งภูเขาไฟระเบิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมั่วซั่วไปหมดเลย แต่ก็อย่างว่านะครับผมเป็นถึงวีรชนเอมิยะนะครับผมเอาลงไม่ได้ง่ายๆนะครับ Unlimited Blade Works สักอย่าง นั่นแหละครับผมแล้วเราก็ฆ่ากุมารทองร้องโอ๊กไปแบบงงๆ ยังไงดีครับเนี่ยจังหวะนี้ เอาละ มันต้องเข้าด้านข้างอีกสักรอบนึง เอาแล้วเขามายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ผมจะเอาเลยดีไหมไม่ดีกว่า โอ้ตรงนี้นะครับอยู่กันจุ่มๆกันเยอะดีนะครับมันน่าจะอบอุ่นหัวใจนะครับถ้าเราได้ฆ่าโอ้แต่ไม่ได้เปิดมิติเองก็ไม่ติดเรียบร้อย แต่ถ้าว่าในท้ายที่สุดทาง Unlimited Blade Works ก็ได้ถูกโค่นลงโดย Alpha Beta และ Gamma แต่ก็นั่นแหละครับผม ดูสิสามัคคีรวมพลังสักขนาดนี้เป็นผมเนี่ยหนีไปตั้งตี้โดตาวาโลแรนต์อะไรอย่างนี้ตั้งนานแล้ว คงไม่อยู่ยาวมาจนถึงขนาดนี้ เรียกได้ว่า Good Fight ครับผม Unlimited Blade Works และในตอนนี้นั้นผมก็มี plan ว่าจะไปที่บ้านของทางฝั่ง New Type แต่ก่อนหน้านั้นก็จำเป็นจะต้องไปเอาม้าซะก่อน เอ้านี่มันม้าของ New Type เอ้าโดน งานเข้า เอ้ย โอ้โหล้ม ไม่นะซีซีต่อเนื่อง โอ้โหจะตายแล้ว นี่แหละจับสวย กงจักเสยขึ้นแล้วก็หมุนหมุนดูดเลือดคืนมาซะ โอ้โหฮิวทีเต็มไม่เป็นไรจับไปอีกรอบนึง รอบนี้แหละ ไม่มีพลาด เรียบร้อย และแล้วผมก็มาถึงฐานบัญชาการของ New Type ซึ่งแต่ละตัวที่เฝ้าฐานนี่ก็โนวากาเดียนเรียกได้ว่าบิ๊กบึ้มคือลือคือลือไม่ควรเข้าไปหือด้วยอย่างยิ่ง และที่หนักกว่านั้นก็คือแต่ละตัวเนี่ยเฝ้าฐานกันแบบตื่นตัวดีดดิ้งตลอดเวลาไม่รู้ว่าไปปุ้นกัญชาก่อนมาเฝ้าฐานหรือเปล่า หรือไม่แน่บางทีก็อาจจะว่างก็เลยเอ็กซ์ไซส์เล่น อุ้ยนี่แหละ โอ้โหโดน จังหวะนี้ต้องวีออกมานะครับเนี่ย ไม่งั้นนี่บิ๊กบึ้มคือลือคือลือนี่แตกแน่นอน เอาละครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหโดน detect จนได้ ไม่มีทางเลือกแล้วนอกจากต้องสู้กับพลังแห่งคือลือ อุ้ย โอ้โหไม่ตายเรียบร้อย เหลือเพียงแค่เจ้าเท่านั้น นี่แน่ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอ้รู้สึกว่าจะตายไปก่อนนะครับเนี่ย โอ้เหลือเพียงแค่โนวาเท่านั้น อ้าวโนวาวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปแล้ว ไม่นะข้างในยังมีป้อมไฟ นี่นะจะได้โดนฐานฟื้นฟูไปด้วย โอ้โห มีนินจามาอีกตัว ไม่นะแบบนี้ท่าจะไม่ดี นั่นแหละครับผม ไม่นะเราติดอะไรวะเนี่ยจอกไป โอเคครับดูเลือดไว้ก่อน ไม่นะ เราสาจัดการคือลืมไปได้2ตัวโอ้โห เกือบไป นี่แหละ ดีนะเนี่ยที่เราติดก้อนหินก็เลยโดน damage เบา แต่รู้สึกว่าเราเองก็จะเอาเขาไม่ตายเหมือนกัน อุ้ยมาเสยไปได้1ตัวแล้วก็หมุนหมุน มาโอ้โหไม่นะ โดนจับต่อเปิดมิติไม่ติดเรียบร้อย เอาละครับในตอนนี้ถึงเวลาที่บ้านของเราจะได้เผชิญกับโชคชะตาอัลฟาเบต้าแกมมาบ้างแล้ว และในตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะปลดปล่อย ulti ตรงนี้แหละ อุซา อุซา อุซาอุซาอุ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง3คิว อ้าวการเดียนบินไปนู่นแล้ว มีนินจา1ตัว พายุเงา เจอจักเสยขึ้นแล้วก็กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เรียบร้อย นี่มันช้าง ทางฝั่งซ้าย ยังมีอีกหนึ่งกองกำลัง เราต้องล่องหนเข้าไป แล้วก็วีเอ้าทำไมวีไปหนึ่งตัวอุ้ยพายุเงา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน โอ้แต่ดูเหมือนว่าจะปิด damage ไม่ได้นะครับเนี่ยเปิดมิติฉับพลันก็ไม่ติด เรียกได้ว่าภายในบ้านของเราตอนนี้นั้นสับสนอลหม่านไปหมด นั่นแหละโดนหมอกไปหนึ่งตัว แล้วก็วีไปแล้ว เอาตัวไหนก่อนดี เรียกได้ว่ามีอยู่เพียบ นี่แหละตัวนี้ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเรียบร้อย เปิดบัฟอาชีพ ทางนี้ นั่นแหละมีคนล้มมันก็ต้องมีคนซ้ำกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชวับเรียบร้อย มาที่กรุ๊ปต่อไป skill cooldown มา ชั่วพริบตาก็ได้ แล้วก็ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง นี่มันวิสาท ขอนไม้พลาด ไม่นะ ไม่นะการจะพัง วีเลยแล้วกัน ไปหลงกดบล็อกก็เลยติดแอนิเมชันบล็อกซะงั้น เอ้าโดน โอ้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เห็น โอ้โดนยมทูตตัดเสียนเข้าไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้นี่มันช้างของข้าศึกนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย แบบนี้มันต้องดูดเลือดรัวๆ กำมือขึ้นแล้วมุนมุนสูบเลือดสูบเนื้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อย โอ้นี่มันคนขี่ช้าง วีไปแล้ว โอ้นี่มันกลุ่มมาสซีฟอีกกลุ่มหนึ่ง มากันเพียบเอ้ยโดน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เอา นี่มันถังชาญ เอ๊ะ มีนินจาหนึ่งตัว ดูเหมือนว่าจะไปซะแล้ว มามันต้องกดยายักษ์ เพราะว่าเราจะเข้าไปอันตีผู้ดำ 100% บอกเลยงานนี้เนี่ย งานนี้มีแตกแน่นอน พายุเงา เอ้าชิบหาย ลืมปลดล็อกอันติ ปะโถเอ้ย โหน่าเสียดายจังหวะเมื่อกี้อย่างสวยเลย ถ้าไม่ลืมปลดล็อกอันติเนี่ยน่าจะแตกกันเพียบ มา อันติตรงนี้แทนก็ได้วะเฮ้ยโอ้โหเลือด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  เลือดไหลเป็นน้ำเลยคนเข้าไปอันติ มาได้2 คิว ไม่นะ โดนไล่ยิง ล่องหนตัว X ติดคูลดาว อีกนิดเดียว แต่ไม่ทัน ไม่นะ บ้านเรา ใกล้จะไปดีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น เราก็จะสู้ จนวินาทีสุดท้าย เจ้าอาเชอร์ กำมือขึ้นแล้วมุนมุนชวับเรียบร้อย มาเซ่ หมุนหมุนเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อ้าวชิบหายบ้านแตก โง่ บ้านแตกเรียบร้อย เรียกได้ว่าเกิดไฟ ครับ หลังจากที่ได้เอาคุโนะปลุกพลังไป War Node 1ในครั้งนี้เนี่ย เรียกได้ว่าดีเกินคาดเลยทีเดียว คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคุโนะปลุกพลังมัน War Node 1ดีมาตั้งแต่ตอนที่ ผมลงคลิปกำมือขึ้นแล้วมุนๆแล้วแหละ คือ war ครั้งนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ไม่สิ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลย แต่ก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แต่พอมาในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนยิ่งขึ้น โดยหลักๆเลยมันก็เป็นเพราะว่าท่าร่ายรำสังหาร หรือก็คือกำมือขึ้นแล้วมุนๆนั่นแหละ ที่มี damage ค่อนข้างโอเค มี super armor แล้วก็มีดูดเลือดที่ยอดเยี่ยม ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า node หนึ่ง ของทุกคนมัน cap สูงสุดเท่ากัน มันไม่มีตัวที่แบบว่า สัตว์ประหลาดหรือว่าคนที่โจมตีแรงเว่อร์ๆอะไรเงี้ย มันทำให้เราสามารถที่จะปั่นสวนเพื่อดูดเลือดได้ คือเอาง่ายๆอ่ะผมไม่ค่อยตายคาปั่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่เหมือนตอนไปเล่น node 2นี่คือของผมในตอนนี้เนี่ย มีแต่ AP DP แทบไม่มีนี่คือ แป๊บเดียวหายอ่ะปั่นๆอยู่หาย แต่ว่าอันนี้นี่มัน cap เท่ากันหมดทุกคนมันก็ สามารถที่จะดูดเลือดสู้ได้ คือมันก็มีบ้างบางจังหวะแหละที่ผมรู้สึกขัดใจคุโนะอเวก ประมาณว่าถ้าผมเล่นคุโนะสืบทอดฉากนั้นฉากนี้เนี่ย ผมน่าจะรอดไปได้อย่างแน่นอน นั่นก็เพราะว่า คุโนะสืบทอดมีการ cancel และ movement ที่ดีกว่าคุโนะอเวก แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าผมเล่นคุโนะอเวกเนี่ย ผมสามารถรอดในฉากนั้นๆได้ไหม ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยชำนาญพอ แต่คุโนะสืบทอดเนี่ยมีโอกาสรอดมากกว่าเท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้วคุโนะปลุกพลังวอร์โนดหนึ่งก็ถือว่าดีใช้ได้เลยในความคิดผม เพียงแต่ว่าตัวผมอาจจะต้องไปฝึกเพิ่มอีกในระดับหนึ่ง และในวันนี้กระผม Zet Hope ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ